อ่าวันนี้เราอยู่ที่ เอ ที Car Sale นะคะ วันนี้แม่ค้าจะมาออกรถ อีกคันหนึ่งเพื่อจะไปใช้งานแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าออกรถจะให้เฮงจะให้ปังจะให้เงินไหลมาเทมาเงินเข้ายังไงเรามาดูกันว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ตามกันมาเลยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องเตรียมมาในการออกรถนะคะ ก็จะมีมะนาวสี่ลูก แล้วก็พวงมาลัยหนึ่งพวง อันนี้ไปดูมาจาก อาจารย์หนึ่ง เขาบอกว่าให้มีซองแดงๆ แล้วก็เอาแบงค์ที่มีสีเขียวหรือสีฟ้าเนี่ยใส่ไปในซองเป็นเหมือนเป็นขวัญถุงอะค่ะ เอาแล้วก็เอาใส่ไว้ในเกรถ แต่จริงๆแล้วมันจะต้องมีมีพระด้วยนะคะ มีพระอีกหนึ่งองค์เพื่อจะให้เราติดที่หน้าหน้ารถ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำรถคันนี้ไปให้พ่อไปให้พ่อเจิม ก็เลยเดี๋ยวจะไปขอพระที่พ่อ คิดดีๆอีกนิดนึงที่นกนกดูมาคือ ถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ถ้ารถอะถ้าเราเอาไว้ใช้ทำมาหากิน ควรจะมีเป็นพระศิวลีหรือเซียนเต่าอยู่บนรถ แต่ถ้าใช้ขับใช้เดินทางอะไรเงี้ย ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดที่คนนิยมกันใช้นะ มันจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย งั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีออกรถกันเลยว่าเราต้องทำยังไงกันบ้าง ไปเลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยการวางมะนาวนะคะอ่ะคนหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราจะต้องมีมะนาววาง มะนาวเนี่ยมันเป็นเหมือนอของสะอาด เขาก็จะให้วางใต้ล้อรถทั้งสี่ล้อก่อนที่รถจะเคลื่อนออกจากจากศูนย์นะคะ เพื่อเป็นการขจัดสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดีออกจากรถ เพราะว่าเราเราเดินทางออกไปเนี่ยจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วเรามาวางมะนาวกันเลย ผ่านิดนึงนะคะ เพื่อเวลาวางแล้วตอนรถเหยียบมันจะได้ แตก วางไปตรงกลางๆหน่อยนะ พอเวลาล้อเหยียบรถมะนาวมันจะได้แตกไม่ไม่กระเด็นออกมา โอเค แล้วทีนี้ <laughs> แม่ค้าแอบพกโพยนิดนึง เราก็จะมีบทสวดในการก่อนออกรถด้วยนะคะ แล้วก็มีเลิกออกรถด้วย สำหรับวันนี้ เลิกออกรถของนกจะเป็น เก้าโมงห้าสิบเก้านาที แต่ว่าก่อนอื่นเรามาสวดก่อนที่จะออกรถกันก่อนนะว่าเราจะใช้บทสวดอะไรถึงจะทำให้ เราเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดไปดีมาดี เดี๋ยวไปดูบทสวดกันเลยค่ะ อันก่อนอื่นเราก็เอาอันนี้ วางไว้ข้างหน้าก่อนนะคะ เพื่อง่ายต่อการสวดของเรา ก็เริ่มด้วยบทแรกนะคะ เราก็จะเริ่มสวดเป็นบทนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็ตามด้วยบทสวดนะคะ เดี๋ยวเรา สวดตามกันไปเลย อิ อิติสุขโตอะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีมะคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีมะคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีมะคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง แม่ย่านางเจ้าขา โปรดนำพารถคันนี้ ไปดีมาดี ใช้แล้วร่ำรวย มีแต่ความสุขความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า จงสำเร็จแด่แม่ย่านางรถคันนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อันนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็รอเลิกออก เลิกออกของเราวันนี้ก็คือ เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีนะคะ แล้วเราก็มาเอาซองใส่เก๊ะเป็นขวัญเก๊ะกันนะคะ เชียบอี อืม ค่ะ เชียบเอ้ย พุทธัง พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันติ ขอให้รถนี้เป็นรถไปดีมาดีค้ำคูณ ทำมาหากินคล่องๆ เดินทางปลอดภัย ขับรถปลอดภัย แคล้วคลาดนะคะ
เนอะ
อีกทีหนึ่งใช่ปะ
อืม อีกทีนึง
แค่นี้เหรอ
ไฟมาแล้วใช่ป่ะอีกทีนึง
เออ
บิดไปดิบิดมาหน้าเออ อ่าแชร์สามที
เออ
โอเค
โอเค
วะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเก็บไปเก็บ